ไม่ต้องวิ่งนะลูก
เดินทางมาตั้งไกลเอ๊ะ ขอไม้หน่อยพี่ทรงตัวลำบากเท้าอย่างนั้นเท้ามันลื่น
ก็ลื่นหมดทุกคน มาแล้ว
น้องหายเจ็บยังอะ
นิดหน่อย
ไปเจ้ามา ไม้สั้น
นิดหน่อย
ไม้สั้น ไปเลยพี่นำไป
ไป โอ้วันนี้เรามาเจออะไรแปลกๆเยอะเลย
ตรงนี้เหมือนจะไปได้นะเนี่ย
ทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้วี
ทางกลับอยู่ทางนู้นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไป
ทางนี้ถูกแล้ว
แล้วแม่จะมาถูกทางไหม
แม่เหรอไม่มาหรอก
ป้ายอะไรขอไปดู ก็เหมือนทางเดิมอยู่อ่ะ
น่าให้แม่ไปรอที่สำนักงานเนาะ แล้วเรามาลุยป่ากัน
เนี่ยกลับไหว้หลวงพ่อเอียนหลวงพ่อเขียน
เมื่อกี้ไง
หลวงพ่อเขียน
ที่เราไหว้ไง
เสียงมันดัง
ถ้าเรามาวันหลังเราใส่รองเท้าผ้าใบมา
ก็เราไม่รู้ไงมันชันขนาดไหน
อืม
ปะเป็นภูเขาเลย
เราไปกินก่อนเดี๋ยวก็ไป
ไปกินก่อน
เฮ้ยลูกกิ้งกือตัวเบลเลอร์เทอร์
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ
ป้าย เนี่ยมันบอกไปตรงเนี้ย50 เมตร
ครับ
ไหนอะ
ไปไหนอะ
น้ำตก
นั่นไง
ไหนอะ
นั่นไง
เราต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้
ใช่
ซึ่งเราไม่รู้มันจะยังไง แต่มันไม่มีใครเลยไงพ่อ
เขาไปเล่นกันตรงนู้นหมด ก็ตรงสระไง สนุกดี
เจอแต่หลวงพ่อเขียน
หุย นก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 กางเขน นี่ไง
อ๋อเขียนแล้ว
อุ้ยต้นไม้ใหญ่เบ้อเร่อเลย
ไม่เจอน้ำตกอ่ะเจอแต่บึง บึงน้ำสกปรก